และเป้าต่อไป ที่จะทำให้เราทุกคนปลื้ม เนื่องในวันปีใหม่ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยตัวเลข สี่พัน สองร้อย หกสิบห้า จบ
สาธุ
เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญที่ทุกคน ได้ตั้งใจมาร่วมกันสวด ธรรมจักรบูชาธรรม ในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน มีความบริสุทธิ์กาย บริสุทธิ์วาจา บริสุทธิ์ใจ เข้าถึงธรรมได้อย่างง่ายดาย ถูกต้องร่องรอย ตรงไปตามความเป็นจริงทุกประการ ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีเป็นนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย และให้ได้เชื่อมสายบุญกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม เทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ